ผมได้เรียนรู้อะไรจากนิทานเรื่องวินนี่เดอะพูซึ่งมันเกี่ยวข้องกับการลงทุนของเราค่อนข้างมาก และเราได้ตกผลึกและเรียนรู้อะไรกันบ้าง เรามาดูกัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ five Minute Investnow Podcast ห้า นาทีสู่ความมั่งคั่งของคุณ เพราะการลงทุนคือการซื้อเวลาให้คนที่คุณรัก ตั้งแต่อดีตครับวินนี่เดอะพูเป็นนิทานสำหรับเด็กที่ถูกออกแบบมาครับสำหรับเป็นนิทานก่อนนอน และหลายคนอาจจะได้เคยเห็นเจ้าหมีสีเหลืองที่ใส่เสื้อสีแดงนี้ พร้อมกับคู่หูอยู่ สามสี่ คน ไม่ว่าจะเป็นพิกเลตเจ้าหมูตัวน้อยๆสีชมพู ทิกเกอร์เจ้าเสือที่มีหางเป็นสปริงและกระโดดเด้งไปเด้งมา และเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งคืออียอ เจ้าลาสีฟ้า เพื่อนสนิททั้งสี่คนจะให้การเรียนรู้อะไรกับการลงทุนของเราบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ ทุกๆคนจะรู้ใช่ไหมครับว่าหมีพูจะเป็นหมีที่ทุกๆวันตื่นเช้ามาจะออกมาหาน้ำผึ้ง และการหาน้ำผึ้งของหมีพูครับ ทุกๆวันก็จะเริ่มออกเดินทางเพื่อจะหาว่าจะได้กินน้ำผึ้งอะไร ซึ่งเป็นความท้าทายเป็นความสนุกของหมีพูเป็นอย่างมาก เหมือนเป้าหมายกับการลงทุนของเราครับ ทุกๆวันที่เราลงทุนเราต้องการเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ อาจจะเป็นน้ำผึ้งรังใหญ่ หรืออาจจะเป็นน้ำผึ้งขวดเล็กๆที่เราต้องการหมีพูครับ ไม่ว่าออกไปผจญภัยในป่าร้อยเอเคอร์เมื่อไหร่ ก็จะเจอสิ่งที่ทำให้ไม่ได้ดั่งใจ แต่ระหว่างทางที่เขาไม่ได้ดั่งใจนั้น เขาก็ยังมองหาน้ำผึ้งต่อไป ไม่ได้ยึดติดกับเป้าหมายว่าจะต้องไปต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่ง สิ่งที่หมีพูทำคืออะไรครับ มันเหมือนกับการลงทุนของเราก็คือการกระจายความเสี่ยง แน่นอนครับว่าไม่ได้มองหาแค่น้ำผึ้งจากต้นไม้ต้นเดียว อาจจะมองหาจากหลายๆต้นหรือจากหลายๆที่มา เรามาดูเพื่อนสนิทของหมีพูคนหนึ่งที่ชื่อว่าพิกเลตกันบ้าง พิกเลตครับเป็นหมูน้อยขี้กลัว สิ่งหนึ่งที่ได้เรียนรู้ระหว่างพิกเลตกับหมีพูคืออะไรครับหมีพูเคยพูดกับพิกเลตไว้ว่า ถ้าเธอยังหลบอยู่ในซอกมุมของป่าแล้วรอให้คนอื่นมาเจอ ก็จะไม่มีใครมาเจอเธอหรอก เธอต้องออกไปเพื่อไปหาพวกเขา เช่นเดียวกันครับ การลงทุนของเราก็ต้องออกไปเพื่อไปหาสิ่งแปลกๆใหม่ๆ ต้องกล้าที่จะยอมเสี่ยงบางสิ่งบางอย่างมากขึ้นบ้าง เป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้เป็นอย่างดีเลยครับว่าความกลัวเป็นอุปสรรคที่ทำให้เราไม่ได้เป้าหมายหรือไม่ได้น้ำผึ้งของเรานั้นนั่นเอง ทีนี้เราได้เรียนรู้อะไรจากพิกเลตอีกบ้าง มีตอนตอนหนึ่งครับที่พิกเลตกลัวหิมะมากๆเลย หิมะตกลงมาจากท้องฟ้า จนถึงวันหนึ่งหมีพูจะบอกว่าอย่างไร พิกเลตก็ไม่ยอมออกไป แต่ระหว่างที่ทุกๆคนออกไปเที่ยวเล่นกันหมด ออกไปเที่ยวและเล่นกับหิมะ พิกเลตก็ค่อยๆเดินออกมาอย่างช้าๆหมีพูก็ถามว่าพิกเลตนายไม่กลัวแล้วเหรอ พิกเลตตอบด้วยความสั่นกลัวว่า ฉันก็บอกกับตัวเองนะ I tell myself I'm not afraid ฉันบอกกับตัวเองว่าฉันไม่กลัว แล้วพิกเลตก็ออกมาเล่นหิมะกับเพื่อนๆได้เป็นตอนที่ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วความกลัวของเรามีอยู่ในทุกๆคนครับแต่เมื่อไรก็ตามที่คุณเอาชนะความกลัวและเริ่มกล้าเสี่ยงมากขึ้นนั่นแหละคือโอกาสของคุณที่จะก้าวเข้าสู่ความสำเร็จใหม่ๆได้พิกเลตใช้คำพูดนี้ครับที่ผมอ่านจากอีกตอนนึงแล้วประทับใจมากพิกเลตบอกว่า it's hard to be brave when you are only a small animal มันยากมากๆเลยที่จะมีความกล้าในเมื่อคุณเป็นสัตว์ตัวเล็กๆเป้าหมายของเรายิ่งใหญ่มากครับมันต้องใช้ความกล้ามากๆที่คุณจะออกมาจากพื้นที่และออกไปทำในสิ่งแปลกๆใหม่ๆต้องเอาชนะความกลัวขึ้นมาได้ระหว่างเดินทางออกหาน้ำผึ้งของหมีพูก็จะมีเรื่องราวต่างๆมากมายจะมีคนมากมายที่เข้ามาจะมีเหตุการณ์ต่างๆที่ไม่ได้ดั่งใจแต่มีเพื่อนอีกคนหนึ่งครับไม่ว่าเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมาขนาดไหนก็จะมีความสุขไปกับมันแล้วก็เต้นไปกับมันอยู่ตลอดเวลาเพื่อนคนนั้นคือเสือที่ชื่อว่าทิกเกอร์ทิกเกอร์เป็นเสือที่มีความกระตือรือร้นสูงมากมีความสนุกในทุกสถานการณ์ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นสิ่งที่ทิกเกอร์จะทำคือกระโดดไปรอบๆแล้วก็สนุกกับมันทิกเกอร์เคยมีคำพูดคำหนึ่งครับพูดไว้ว่า Once in a while someone amazing come along and I here I am ไม่ว่าจะมีใครหรือว่าอะไรที่ดูน่าสนใจเข้ามา ฉันจะอยู่ตรงนี้เป็นการบ่งบอกได้ครับว่าทิกเกอร์เป็นคนที่พร้อมที่จะรับมือกับสิ่งที่จะแปลกใหม่หรือว่าสิ่งที่น่าตกใจเข้ามาสู่ชีวิตเป็นอย่างมากนี่คือวิธีคิดของทิกเกอร์และแน่นอนครับระหว่างการออกเดินทางของเพื่อนๆต่างๆเหล่านี้ย่อมมีอุปสรรคที่อาจจะเกิดความสูญเสียอาจจะเกิดความผิดพลาด ยังมีเพื่อนคนสุดท้ายครับที่ชื่อว่าอียอ อียอเป็นลาเป็นคนที่ดูภาพทุกอย่างตามความเป็นจริงเวลาเกิดเหตุที่ไม่ได้ดั่งใจเกิดเหตุที่แย่ที่ทำให้รู้สึกเสียใจครับ อียอเคยมีคำพูดคำหนึ่งไว้ว่า The nicest thing about the rain is that it always stops eventually แปลว่าอะไรสิ่งที่ดีที่สุดที่ฝนยังเป็นอยู่ก็คือสุดท้ายแล้วมันจะต้องหยุดตกอยู่ดี ไม่ว่าเรื่องราวที่เข้ามามันจะร้ายแรงขนาดไหนสุดท้ายมันจะมีวันสิ้นสุดและจะมีวันที่เราจะไปต่อได้ อียอยังมีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ผมเคยอ่านแล้วผมรู้สึกประทับใจมากคือวันหนึ่งมีวันที่อียอหางขาด อียอหางขาดไปครับไม่มีหางแน่นอนครับลาที่ไม่มีหางก็เดินไม่สะดวก สิ่งที่เพื่อนๆเอามาแก้ปัญหาให้คืออะไรครับเอาล่มคันหนึ่งมาผูกไว้ที่หางและใช้แทนหางของอียออียอพูดไว้ครับ could be worse not sure how but it could be มันอาจจะแย่ไม่รู้ว่ามันจะแย่ขนาดไหนแต่มันก็คือเป็นไปแล้วแบบนั้นนั่นคือสิ่งที่อียอสามารถบอกได้ว่าเขาพร้อมที่จะรับ เหตุการณ์ที่มันแย่ที่สุดที่เกิดขึ้น และมันก็แค่เป็นเหตุการณ์หนึ่ง และสุดท้ายฝนก็จะหยุดตก สี่สหายในป่าร้อยเอเคอร์นี้ ไม่ว่าจะเป็นวินนี่เดอะพูห์ พิกเลต ทิกเกอร์ และอียอ ต่างคอยบอกเราอย่างหนึ่งครับว่า การอดทน อดกลั้น และไปสู่เป้าหมายนั้น อาจจะเจอเหตุการณ์ต่างๆมากมาย อาจจะต้องมีการเปลี่ยนเป้าหมายเล็กๆน้อยๆบ้าง แต่ก็ยังควรที่จะเดินต่อไป อาจจะต้องมีกระจายความเสี่ยงไปใส่สิ่งอื่นๆบ้าง ระหว่างทางเราก็อาจจะเจอความกลัว เราอาจจะต้องใช้ความกล้าในการชนะความกลัวต่างๆเหล่านั้น อาจจะต้องดูว่าเราสามารถอดทนได้มากขนาดไหน อดทนต่อสิ่งที่จะไม่เป็นดังความตั้งใจ และสุดท้ายสนุกไปกับมัน ไม่ว่าเรื่องอะไรจะเกิดขึ้น เราจะอยู่ตรงนี้ และก็เต้นรำไปกับมัน เรียนรู้ไปกับมัน ถ้าย้อนกลับมาเรื่องการลงทุน มันคือสิ่งที่ว่าเราจะอดทนอดกลั้นต่อการลงทุน อดทนต่อสิ่งที่ยากลำบากได้มากขนาดไหน การลงทุนหลายๆอย่าง คุณจะอดทนจนกว่าทรัพย์สินหรือว่าสิ่งที่คุณลงทุนเติบโตได้หรือเปล่า คนบางคนทนรวยไม่ได้ คนบางคนทนขาดทุนไม่ได้ คนบางคนทนให้ทรัพย์สินที่คุณลงทุนไว้เติบโตไม่ได้ วันนี้ผมเชิญชวนให้ทำความรู้จักว่าความอดทนอดกลั้นในตัวของคุณมีมากขนาดไหน เมื่อคุณรู้จักตัวคุณการลงทุนของคุณก็จะเปลี่ยนไป เพราะการลงทุนคือการซื้อเวลาให้กับคนที่คุณรักครับ สำหรับวันนี้ผมสมฤกษ์ชัยสิริมามรกตขอลาแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันทุกวันจันทร์และวันศุกร์ investnow Podcast ห้า นาทีเพื่อความมั่งคั่งในชีวิตของคุณ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ